ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ วันนี้ก็อีเวนต์จบพอดีแล้ว เราก็ผ่าน ผ่านอีเวนต์ขั้นที่ ขั้นที่หกไหมไม่รู้ เพราะว่าตอนเรากำลังกดเล่นน่ะ คือพลังของบอสน่ะ มันเหลืออีกนิดเดียวนะคะ อีกนิดนึงประมาณ อีกประมาณ สองสามพันมั้ง แล้วเราก็กดตีตีตีไปแล้วเกมก็เด้งหลุด เกมเด้งหลุดให้ไปอัปเดตใหม่อ่ะ คิดดู เราก็อัปเดตเกมไป อัปไปปุ๊บก็ถึงเวลาพอดี ถึงเวลาไปแข่งกีฬา เราก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปต่อนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆ เราก็เลยเพิ่งได้มาเริ่มอัดคลิป แต่มั่นใจว่าอันดับ community ของเราอ่ะ มันติด top ร้อยแน่นอน เพราะว่าเล่นมามันติด top สิบตลอดเลยทุกวัน เออ เราก็เลยมั่นใจว่ายังไงเราก็ได้นะคะ ตอนนี้สองทุ่มแล้วเราก็เลยจะมาดูผลลัพธ์กันว่าเป็นยังไง โอเค มาดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องก็ขออนุญาตข้ามไปนะคะทุกคน อ่า นี่ไง อันดับ community ได้อันดับที่แปดนะคะ เนื้อเรื่องตำนานทีเล็กภาคสามก็จบแล้ว ก็ตกลงไป โอเค นี่ไงได้รางวัลด้วยเป็นชาวแอปเปิลลูซ่าล่าเริงนะคะ <coughs> ก็ขออภัยด้วยที่เสียงอาจจะขึ้นจมูกนิดหน่อยเพราะว่าเป็นไข้นะคะ เพิ่งดีขึ้น เป็นไข้ตั้งแต่วันเสาร์แล้ว โอเค เสียงมันอาจจะฟังดูน่ารำคาญนิดนึงนะคะ ก็กดรับไป อืม แล้วก็ได้อวตารหายากด้วยนะคะ <coughs> แล้วก็ได้เพชรอีกยี่สิบเม็ด โอ้ ตอนนี้มีเพชรสะสม เก้าร้อยสิบหก เม็ดแล้วนะคะ แปลว่าขั้นสุดท้ายเราผ่านอยู่ แล้วก็ได้เพชรอีกสามสิบเม็ดด้วย เราจะมาดูกันว่าชาวแอปเปิลลูซ่าล่าเริงนะคะ จะอยู่บ้านหลังไหน ก็มาต้อนรับน้องกัน โอ้ สีหมวกน่ารัก <coughs> หอ ถามจริงอยู่บ้านนี้เหรอ จริงๆน้องควรไปอยู่ไร่แอปเปิลไหมอ่ะ อืม อยู่บ้านแห่งความกลมเกลียวเฉย ชาวแอปเปิลลูซ่าล่าเริงนะคะ เป็น Earth Pony ธรรมดา ไม่แปลกหรอกที่หน้าของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม ถ้าหมวกของคุณใหญ่และสีชมพูชมพูขนาดนั้น ไม่รู้เกี่ยวอะไรในเนื้อเรื่องไหม แต่มาอยู่บ้านหลังนี้เฉยเลยกับแก๊งสายลุงนะคะ แล้วก็ได้อวตารใหม่ มาเปลี่ยนใช้ดีกว่า นี่ ใช้ไปเลย เรียบร้อย อู้มีให้ล็อกอินด้วยรางวัลเป็นตัวอะไรไม่รู้แต่ของเราขึ้นเป็นเพชรห้าสิบเม็ดนะคะ ไข่เขียวน่าจะได้ให้เอาไปแลกในร้านค้าแน่เลย งั้นวันนี้ก็รับล็อกอินรับไปก่อนละกัน โอ้นี่ไงนะคะ ร้านค้าประจำฤดูกาลนะคะ อัปเดตเกมใหม่เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามีอะไรใหม่บ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ กลับสู่โพรงบิซซี่ ฟัตเตอร์ชายนำชาวอีเควเทียไปเยือนโพรงบิซซี่เป็นครั้งแรก โพนี่ตัวโปรดของคุณในเวอร์ชันบิซซี่มาถึงแล้วในอีเวนต์เวลาจำกัดใหม่ล่าสุด เริ่มยี่สิบเก้า ก็มาวันศุกร์นี้นะคะ <coughs> อันดับต่อมานะคะ อันดับที่สอง ร้านค้าพลังดอกไม้ สรรพสัตว์และโพนี่เทศกาลแสนสนุก ต้อนรับการมาถึงของฤดูใบไม้ผลิและงานรื่นเริงมากมายที่จะตามมา ร่วมสัมผัสบรรยากาศของฤดูอันอบอุ่นและน่ายินดีโดยไปที่ร้านค้าเทศกาลเลย เริ่มวันนี้นี่นะ วันที่ยี่สิบเจ็ด อุ๊ย กระต่ายน่ารักจัง ไปดูกันร้านค้ามีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ผู้ผู้หลงใหลความตื่นเต้นลาสเพกาซัส แล้วก็โพนี่เพกาซัส เออ แล้วก็โพนี่ลาสเพกาซัสยิ้มแย้มนะคะ <coughs> กล่องแมวเหมียว อันนี้มีแล้วนี่ในแคตตาล็อก ศาลาเทศกาล อ่า รั้ว รั้วสีรุ้งกับรั้วสีขาวน่าแลกมาก แล้วก็มีอวตารด้วย มีน้องแมว มีกรอบรูป มีแรคคูน <coughs> มีตะกร้าไข่นะคะ มีตะกร้ากับมีไข่ ที่ต้องใช้ใช่ไหม อันนี้ โอ้ มอบหมายตัวนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วไข่ล่ะ ส่งไข่ไปหาได้ โอ้ มีลัตเตอร์ดอนด้วย แล้วก็มีอีเวนต์เดี่ยวมานะคะ เหมือนเดิม ให้ทำเหมือนเดิมเลย ไปเก็บผึกธาตุให้ได้ยี่สิบห้า ถ้าจะได้ตะกร้าอีกสิบ โอเค อย่าลืมทำนะทุกคน เราคงไม่ซื้อตัวช่วยหรือว่าใครทั้งนั้นน่ะ เราจะเล่นสายฟรีอย่างเดียวอีเวนต์นี้ <coughs> มีอะไรอีกไหมอ่ะ <coughs> Royal Club ก็ไม่ได้อัพ นี่ไงมีคอลเลกชันนะคะ ใช่เหรอ ใช่ลัตเตอร์ดอนเหรอเมื่อกี้ <coughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ลัตเตอร์ดอนจริงด้วย ขายสามร้อย อันนี้น่าสนใจละ ไหนดูตัวละครดีกว่า นี่มีริวชีสสี่ร้อย ตัวนี้ผ่าน ตัวนี้น่าสน เฮ้ยแต่ไม่เอาอะเราจะเล่นสายฟรีนะคะ มาดูคอลเลคชันกันต่อ นี่ไงคอลเลคชันมาใหม่ กรอบหายากมาเป็นรางวัลแล้ว เรายังไม่เคยได้เลยกรอบสี่สิบปี หรือว่าเราเคยได้แล้วจำไม่ได้แต่ต้องไปดูก่อน แต่ว่าคุ้นๆนะคะ แล้วก็สัตว์ในปฏิทิน <coughs> เพิ่มคอลเลคชันมาด้วยดีมาก ในมังกรยูนิคอร์นมากพรสวรรค์ คิดว่าพวกนี้ก็คือคอลเลคชันใหม่ เนี่ย เนี่ยได้ลูกโป่งแบบเนี้ย เออมีเยอะเลยทุกคนก็ไปเลื่อนดูได้นะคะ ตรงคอลเลกชันเนาะ ค่อยๆสะสมกันไป ของรางวัลก็น่าสนใจด้วยนะคะ แล้วก็อัปเดตเกมใหม่เนี่ยแจกเพชรด้วยใช่ไหม แล้วก็มีสไปซ์มาโผล่ในแมปแบบนี้ ก็อย่าลืมเข้าไปจิ้มสะสมเพชรกันนะคะ ทีนี้เรามีเป้าหมายคือเราจะสะสมเพชรเพื่อซื้อตัวละครบิซซี่ในอีเวนท์ที่จะมาวันศุกร์นี้นะทุกคน เราเล็งทิกซี่ไว้เลย ทิกซี่สวย <coughs> โอเคทุกคนคลิปวันนี้ก็ขออนุญาตจบเลยแล้วกันนะคะ อัปเดตอะไรบ้าง มีใครอยากเพิ่มเติมก็ไปเม้นได้นะ เพราะว่าเราเราไม่ไหวแล้ว เราไอถี่มากเลย เราไม่สบายนะคะ อุ้ยตะกร้าไข่เพิ่งเห็น <coughs> ใหญ่มาก อุ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ ตะกร้า ตะกร้าไข่ <coughs> ไหนไปลองจิ้มดู นี่ น่ารักมาก ใหญ่ด้วย ชอบ มีเป็นของตกแต่งไหมอะ ตะกร้าไข่อะ อุ้ยไม่มี เสียดายจัง มีในร้านค้าไหมฮึ อุ้ยอยากให้ตะกร้าไข่มีนะทุกคน เฮ้ย ตะกร้าไข่มันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ เนี่ยมันเล็ก เนี่ยอยากได้แบบเนี้ย สวย อยากให้มีตะกร้าไข่ <coughs> มีไหมมีไหม เลื่อนดูก่อน นี่ลัตเตอร์ดอนขาย สี่ร้อยเก้าสิบ เออ อันนี้น่าสนอาจจะใช้เพชรซื้อสักวันนะคะ ถ้าอดไม่ไหวจริงๆ โอเคทุกคนงั้นคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมไปทำอีเวนต์เดี่ยวให้เสร็จกันนะทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ <coughs> หวังว่าวันศุกร์เราจะหายไข้แล้วนะ เรารำคาญเสียงตัวเองมาก แล้วก็เหนื่อยกับการไอมากนะคะ พูดแป๊บเดียวเสียงหายแล้ว เห็นไหม เออ ขนาดพูดปกติก็ยังจะพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ยังจะมาเป็นเสียงอย่างนี้อีก เราก็ขออภัยในสภาพเสียงด้วยนะคะทุกคน ก็ขออภัยจริงๆ ตอนพูดก็พนมมือด้วยนะเนี่ย รู้สึกผิดจริงๆนะคะ ก็ขอโทษแล้วก็บ๊ายบายนะคะ ใครที่เล่นไม่ผ่านก็เสียใจด้วยนะสำหรับอีเวนต์นี้นะคะ อดได้น้องพิงกี้พายไป เดี๋ยวเราจะมาบอกลาด้วยพิงกี้พายดีกว่า ให้มันยืนส่งคนที่ไม่ผ่านนะคะ <coughs> ใครที่ผ่านแล้วก็ ยินดีด้วยมากๆ คุณเก่งมากที่เล่นอีเวนต์นี้ผ่าน อ่า ฟัตเตอร์ชัย เอ้ย ไม่ใช่ฟัตเตอร์ชัย พิงกี้พายโดนบังซะแล้วนะคะ งั้นไป เล่น อีเวนต์เหมืองคริสตัลดีกว่านะคะ ก็ไว้เจอกันวันศุกร์นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย